แจกเลยแจกเลย พี่ณนับด้วยเด้อไม่ใช่ลงแล้วจำไม่ได้เลย <laughs> อย่าลืมนับเด้อ เออนับด้วยนับด้วย
เองจะไม่กินเบียร์กับพี่หรอ
กิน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 ไม่กินยังไงเยอะ
พี่พี่เองนี่
เมายังนี่
เองดูหน้า
ไม่เหมือนเดิม
เองดูหน้าเองดูหน้าก่อน
ครับสวัสดีครับ
ดูหน้าก่อน ฮัลโหลดูหน้าก่อน
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ถ้าคิ้วชนชนนี่แสดงไม่ใช่แล้วใจได้ไหมนี่
ทันใจได้ได้ได้ทันใจนี่ทันใจอยู่นี่นะครับผมนี่
มีได้เข้าใจไหม
ทันใจอยู่นี่นะครับ
ครับคุณแม่สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรปอปอขอบคุณครับขอบคุณแม่รัฐที่เข้าใจครับผมขอบคุณครับ
ไปกันก่อน
สวัสดีครับโอ้ยนี่โอเคไหนเดี๋ยวผมทันใจ
พี่ มันจะใครมาผมเทพมันจะมีใครครับ มันก็มีแต่น้องชายนี่แหละ
เมื่อกี้ผมโทรหาผู้ใหญ่อยู่
โอ้ยได้ยินอะไรได้ยินอะไรตุ้ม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 ไม่ได้ยิน
ฮะ อยู่บ้านอยู่บ้าน ใช่นอนบ้าน
เดินโน่นเนาะ
เลย
ปู่ทันใจอยู่นี่นะครับคุณแม่
ยามเขาดารา
เอายาใส่ใส่แยงด้วยเด้อผู้ใหญ่
กี่มัดกี่มัดกี่มัดครับผม
ฮะ
กี่มัด
เออ
ดักหน้ากล้องนั่นเลยบอก
เอา อ่ะขอบคุณแทนตัวแทนตัวแทนนั่นหน่อยขอบคุณขอบคุณตัวแทนแม่รัฐถ่ายคลิปขอบคุณให้หน่อยตัวแทนตัวแทน
ต้องพูดอะไร
อ่ะตัวแทนตัวแทนขอบคุณขอบคุณเฉยๆนะขอบคุณย่านะอ่ะหนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณครับคุณแม่นะครับที่อนุญาตนะครับให้กับ
ช้าง
ช้างทุกเชือกนะครับผม
ช้างทุกๆเชือก
นะครับผมก็ขอให้คุณแม่คิดถึงได้นะครับขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่ครับเป็นตัวแทนนะครับแม่รัฐครับผมให้ปูทันใจนะครับผม
แทนชาวช้างนะครับผม
แทนชาวช้างทุกช่องนะครับ ขอบคุณครับผม
เงินเป็นล้านเนาะ
ปิดหมดเลย
ธรรมดาเนี่ยนักเรียนสมา
ปิดหมดเหรอ
เคยกินเส้นมาก
ยังยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้ปิด
เรา พี่น้องกันมาสามสิบปีเลยนี่ เสริมนิดเนาะ
เติมฤทธิ์โอ้นาน
นี่นะนับเวลาพศหกแปดนี่
ปูกลับเลยไหม กลับเลยไหมหรือว่า
พรุ่งนี้ครับ
กลับพรุ่งนี้
ผมก็เลิกอยู่นี่
อ๋อ
คงอย่างเดียว
วันนี้พักผ่อนก่อนครับ
เอาไปละ
คืนนี้พักผ่อน
เออก็พักผ่อนนอนแล้วแหละ เอายากอันนั้นขึ้นแยงเด้อ เอาเมตตาให้ปู่ได้นะครับผม ปู่ก็อยู่นี่นะครับผมปู่เจ้าบ้านเฮ้
จะวานจะวานจะ
เจ้าบ้านเลยใช่ไหม เหมือนจะเป็นเจ้าบ้าน
ไปหมดแล้วบอก
เจ้าบ้านนะครับผม
เรือ
ปู่ยังไม่ได้กลับนะครับผมปู่นอนนอนก่อนอีกคืนหนึ่งนะครับแล้วก็กลับนะครับผม แม่รัดอาเมตตาย่าให้ปู่ได้นะครับแม่รัด
ไม่เยอะอยู่ๆคืออาจจะโมตีแล้ว
คดีคดีปืนคดีก่อนก่อนก่อนปืน
ก็มาบ้านนี้ก็รู้จักนะครับผม ก็รู้จักพี่ๆน้องๆอยู่นะครับผม แล้วก็พ่อผู้ใหญ่ก็อยู่นะครับผม เมตตาได้ให้เอาไว้ให้ปู่ได้นะครับแม่รัดครับเอาไว้ให้ปู่ทานได้ยังอยู่นี้อีกคืนหนึ่งนะครับผม
เยมเรียเย คือตัวมันร่วมกับปืน
ไม่แรงงูแล้ว
นี่เนาะ ปกติมันตอนมาปกติตอน
ไอ้งู
ชนะลงเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบคู่
สี่สิบคู่แล้วโอเค
ยี่สิบคู่สี่สิบมัด
อ๋อเออจำไว้เออ
ก็
สองร้อยต่างหากใช่ไหม
ไงสี่เออ
อ่าสองร้อยต่างหากอ่า
ลงใหม่สี่สิบมัดแล้ว
อ่า
อยากกินแล้วอยาก
เออ
สองสองร้อยสี่สิบแล้ว ถ้าปวน
เดี๋ยวเอาไปลงเพิ่มให้ครับผม
นู่นนู่นนู่น
อ่าไม่รัด
ยังมีอีกเครื่องหนึ่ง
ไม่รัดให้ลง ไม่รัดครับให้ให้ปูเท่าไหร่ครับผมนี่พ่อผู้ใหญ่ก็อยู่นี่ครับพ่อควานนะครับพ่อผู้ใหญ่นะครับผมนี่อยู่นี่ครับ
ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้ให้ปูเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปลงให้จะให้เอาไปลงลงให้ที่ไหน
กี่มัดกี่มัด
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราถามคุณแม่ก่อน
ไปอ่านนึกไม่จุดได้เลย
ลงตรงที่สวนอะไรตรงสวนอ่ะ
ตรงตรงไหนตรงเมนนั้นเหรอ
สวนพี่อาร์ม ไม่ใช่สวนพี่อาร์มตรงอนามัยอ่ะ
ตรงอนามัย
ตรงข้ามอนามัยอ่ะ
ตรงข้ามอนามัย
โอ้ย
สวนตรงข้ามอนามัยพี่นะอนามัยอยู่
บ้านสวนพี่อาร์มดิสวนที่อยู่ภูมิช้าง
อยู่ตรงไหนที่ลืมแล้ว
รู้จักไหมนี่
มันจำไม่ได้ลำตะคองบอก
อีเนาะ ติดถนนติดถนนลาดยางเนาะพี่เนาะ
ติดถนนอนามัยใช่ไหม
ทำไมลืมผม
อ๋อมันมีไอ้สวนอ้อยกับสวนฝรั่งอยู่
นี่คงนี่
ถูกคนละที่ครับเนาะคนละที่ครับ มามาครั้งล่าสุดก็คือ
นี่ บอกทาโร่
ที่เมน
มาครั้งล่าสุดก็อยู่ข้าง
ทางเมน
<laughs> มาครั้งแรกอยู่ อ่า ข้างประปา
นี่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 ให้ใส่คลิปแจกยาเดี๋ยว
อะไร ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยังใส่อีก
ได้ถ่ายอันนี้แล้วถ่ายให้ให้เขาขอบคุณแล้วถ่ายแล้วถ่ายเครื่องพี่นาแล้ว เห็นแล้ว นี่นะครับเมตตาญานะครับผม ให้พ่อผู้ใหญ่เป็นตัวแทนให้แล้วถ่ายแล้ว
ครับผมขอบคุณแต่เช้าๆนะครับผม
อืม แต่เช้าทุกๆเชือก
จะไปจำเลย
เนี่ยอะไรไม่
โอ้ปูชิวนะปู
ชิวๆชิว
สบายเนาะปูสบายชิว
เฮ้ยเลื่อนไปแล้ว
มีอะไร
เอ๊ะตั้ง ทำงานตัวนึงนะ
อืมเป็นหก เป็นแล้วมีพวกเอง มาดูนะดูนะครับ คนไปดูจริงนะ หมดไป
จอจอ
ธรรมดาแล้วต้องยอมรับ
ยอมรับแกลงเรียนวิ่งของแกเลย รุ่นจนแกจน มวย
เมตตาได้นะครับผม
รวมแล้วสี่สิบมัดเนี่ยเอาอีกไหมเป็นหกสิบนู่นนู่นสิบนี่สิบ
อืม อืม
เออไปร้อยกับไปร้อยร้อยก็ได้
เอามาเลยเนาะ
เออเอาเลยเหรอ
ขอให้มีเนาะ
เออ
โชคหาย
เอ๊ะธันวาเมื่อกี้ธันวายังไม่ได้ไม่ใช่ธันวาไปไหน
พอแล้วธันวาธันวาออกประตูหลังธันวาเดินออกประตูหลังเออไม่
อ๋อมีประตูหลังอีก
เออไม่ใช่ประตูข้าง แล้ว
เมตตาได้นะครับผมเราก็มาอยู่ช้างก็กลับแล้วนะครับผมแห่เสร็จก็กลับเลย
เหลือสองนู่นเหลือสองก็
ยังเหลือสองเออ
ก็อีก อืม นี่เขามาได้ไหมอุ้มพางกับพันล้านนะ
เอออุ้มพังพันล้านเหรอ เดี๋ยวแจกอุ้มผางพันล้านนะครับผม
นี่เจอก็รู้อยู่
ไม่รัดครับ
นะถ่ายคลิปไว้
กลับที่ ที่เลย
เรือเรือ เรือพันล้าน มาเดินมาทำมาข้างหน้าเดินไกล
ผม รวมมาจากใช่พี่กีนไม่ได้ใช้
อืม
โอ้เมีย
โคตรดี
เมตตาได้นะครับผม
วางให้แล้วเรือพันล้านครับ
อืมเหลือพันล้านนะครับผม
นี่ เรียกเลยนี่มานี่
แจกเลย
ไปกันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมา
เป็น
ทำงานก่อน
แต่เขาไม่คิดว่าถ้าเขาไม่พอใจเรากลางคืนเขาจะอ้างร้าย
ในในอุ้มผาง
นี่แหละอุ้มผาง
นี่ฟางนี่
เอาเอาพันล้านล่ะ
นู่นนู่น
เออพันล้าน
พันล้านเลยพันล้านอันนี้พันล้าน
เออ
อันนี้พันล้าน
สับสนหมดแล้วอันนี้อุ้มผางอันนี้พันล้าน
นี่พันล้านนี่พันล้าน เนี่ย อันนี้เป็น
เป็น ห้าสิบครับ
อืม
ไม่ตัวข้างหลังมา
ตัวข้างหลังนะเอายากยากสะแยงก่อน
อะไรพันล้านมา จากไม่รัดมา
มามามา
เอายากลับบ้านนะ
พันล้านเอายากกลับบ้านด้วยพันล้าน ขอบคุณแม่รัตนะครับผมเมตตาย่านะครับผมแจกชาวช้างทุกๆเชือกนะครับผมแล้วก็แจกแจกให้ทุกๆเชือกนะครับแม่รัตครับผม ขอบคุณแม่รัตนะครับผมขอบคุณครับ
สาม สี่ ห้าโอเคครับผมเป็นห้าสิบครับ
อืม
เหลือทันใจทันใจพิเศษร้อย
แจกเลือปู เลือปู ปูปูปูพิเศษใส่ไข่นะครับปู เออ ปูเอาปูยังไม่ได้กลับนะครับผมปูปูเอาที่หลังนะครับผม ปูยัง ยังยืนกินอยู่นะครับผมยังชิลอยู่นะครับผม ปูยังนั่งกินนะครับผม ยังไม่ได้เอายังไม่ได้กลับนะครับผมนน อุ้มผางพันล้านนะครับผมได้ไปแล้วนะครับใส่
มาโอเคหลัง
กลับบ้านนะครับผม
อันนี้แกร็บหญ้าหรือว่าเจ้าของสวน
ฮะ
มากายากครับ
มาขายหญ้าครับผม
แกร็บหญ้าใช่ไหม
คือครับยากครับยากถูก
ครับ
ไอ้วัวเราทำไมมีใครมี เอฟ ซี สั่งหญ้ามาให้กินบ้าง
นี่
เอาพี่ไม่ไลฟ์อ่ะพี่ไลฟ์พี่ก็ได้อ่ะพี่ไม่ไลฟ์อ่ะต้องไลฟ์เอาเองเหรอ พี่ไรให้เขารู้จักพี่ก็ได้
ต้องหาคนติดตามคน
ให้มี เอฟ ซี สั่งหญ้ามาให้วัวหน่อย
อะไรวัวเยอะแยะ
ไอ้ควายเยอะแยะ เนี่ยนะ
มีอะไร
ได้ป่ะ
มือมือช้างนะ ไรเงี้ย
นี่
ปู่เจ้าบ้านครับผมไม่รีบครับผม
ทำไม ทุกวันนี้บ้านพี่มานเขาไล่เลี้ยงไอ้ตัวนี้ใหญ่ย่าให้วัวเยอะแยะไปบ้านพี่มาน
หญ้าได้โจมันไล่เอาหมาไปจากบ้านเรามันยังได้หัวอาหารมา
ปู่ทีเจนะครับผม
ไอ้นาปีนาดังไปอยู่กับมันเป็นไล่สด ไล่ช้างก็เห็นหมาวิ่งไปวิ่งมาส่งหัวอาหารมาให้
เออจุงงานให้
คือถ้าอารูป
ไหนปู่ครับอ่ะปู่ครับก่อนเร็ว
รถว่า อะไร
ครับก่อน
พูด
โอ้ย
ใหญ่จังวะ ครับว่า
ปู่เขาเขาสั่งปู่เขาสั่งได้ทุกคนแหละ
ครับเราไม่แน่บ่
ทำไมจะตึงมือเว้ยมี
คุณ
เรามุงโควิด แล้วก็ทำไรมีกี่ปี กูมวยมีมึง
เมตตาให้ปู่ได้นะครับผม
ติ้งว่าบางคนติ้งเจ็ดแสน ไรรวมเสียงคนมาเฮ้ยทัดบานทำไมแล้ว
เมตตาให้ปู่ได้นะครับผม เมตตายาให้ปู่ได้นะครับผม โอ้ปู่คึกปู่คึก ปู่คึกปู่คึก
อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวจำได้
เมตตายาให้ปูได้นะครับผม ปูเหมาหมดรถ ปูเหมาหมดรถ
แจกบ้านในบ้านครับ แจกบ้านในบ้าน
เอาหญ้าไปลงไหนตรงไหนผูกไว้ตรงไหนที่นี่
ฮะ
ไปตรงไหน
นี่เดี๋ยวพามาอยู่เลย
เออเดี๋ยวพาไป
เหลือแค่นี้เองครับ
รถผมจอดนั่นเอง
บ้านพี่อ่ะหน้าบ้าน
หน้าบ้านพี่
เออตรงข้ามอ่ะ
โอเค
พี่รีเพลย์
ศูนย์ตรงข้ามอ่ะ
โอเคโอเค
บ้านผมเนี่ยบ้านผม
เออ มันเคยมาอยู่แต่จำไม่ได้มันนานแล้ว
วัดถึงอนามัย
อ่าโอเคโอเค
ข้ามอนามัยนะบ้านผม
เนาะ
ลำตะคองใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงตะคองก่อนถึงผู้ใหญ่อะ
วัดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อะไรเนี่ยพี่
เดี๋ยวผู้ใหญ่ขี่พาไป
มันเคยมาอยู่มันโอ้โหตั้งแต่
อืม เดี๋ยวไปพร้อมปู่ก็ได
เออ้ไปพรมปู
เลยล็อกไม่นานเลย เลย
เดี๋ยวไปลงครับผม เดี๋ยวไปพร้อมเดี๋ยวไปพร้อมเดินชมพร้อมปู่เลยนะครับชิวเลยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะปรับตัวหน่อยเชื่อเขา
ให้เขาขี่พาไปที่
เออขี่ไปก็ได้
อ่าได้ เอออย่างนี้ก็
ไปพร้อมปู่ก็ได้ไม่ผมไม่รีบหรอก
ก็เขาปิดแล้วจะรีบไปแล้ว
พอเขาปิดแล้วเออก็ได้เดินพร้อมปู่นั่นแหละ
ในดู
ที่นี่ไปไหนไต้หวันแล้ว
พี่นี่
มันไปนอกแล้ว
ลองนี้แล้วก็ อันนี้ไปแน่นี่อยู่กัน
เขาว่าไต้หวัน นี่นี่ก็บอกว่าไปไต้หวัน
ไต้หวัน ดูนอก
ไปแล้วนะ
แล้ว
ไอ้เกลือกินนี่นี่นี่
แล้วก็เรียนด้วยกันครับผมเรียนด้วยกัน
นี่ด้วยกัน
อันนี้ก็
ผมน้องสามปี
ในในกระจ่างแจ้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่แจ้งแจ้งเกลือกิน
น้องเอ้ย
ลองชงลอง
แกเห็นมันทำงานอยู่บริษัท
ปะปะปะ
มันไปไต้หวันแล้วบอก
ใจมันเดือดใจตัวน้อง
ด้วยทางเธอแต่มัน
อ๋อตัว
แล้วนายชื่อเธอ